ครับ ผมเคน ฉัฐเมศร์นะครับ วันนี้มาทำนายดวงกับ The Emperor Tarot นะจ๊ะ เย่นะครับ วันนี้เคนจะมาในหัวข้อที่ว่า มาเช็คกันหน่อยนะครับว่า แต้มบุญของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรนะครับ แล้วภายในเดือนกุมภาพันธ์เนี้ยเนาะ จะเกิดสิ่งใดขึ้นกับคุณบ้างนะครับ จริงๆเดือนนี้เนาะเป็นเดือนที่เป็นฤกษ์งามยามดีนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ เคนขออนุญาตขายของก่อนนะครับสำหรับลูกดวงที่เป็นแฟนคลับเคนนะครับ วันนี้ขออนุญาตขายของนะครับสำหรับใครอยากสนับสนุนเคนนะครับ ตอนนี้เคนหินบลูอพไทยลักษณะของหินเนี่ยสวยงามนะครับ คุณภาพดีนะครับ สีฟ้าเข้มสดใส สีมันเงานะครับ เป็นหินคุณภาพดีเกรด top premium นะครับผมเป็นหินแท้จากธรรมชาตินะครับ ขนาด 9.8 มิลลิเมตร สามารถมาสนับสนุนเคนได้นะครับ มันสวยมากหินนี้สวยและสามารถ กระตุ้นพลังงานในตัวเราได้ดีมากๆเลยนะครับ ในราคา 4,280 บาทนะครับ ใครที่ สนใจสามารถ ทักมาใน @116lliif นะครับ สามารถติดต่อเคนมาได้เลยนะครับ เรียน อ่านไพ่นะครับทำสมาธิกับไพ่นะครับ ก็สามารถ inbox มาได้เช่นกัน รวมถึง โหราศาสตร์ไทยนะครับ เลข 12 ฐานนพเคราะห์หรือ กราฟชีวิตเคนก็รับสอนอยู่นะครับ รวมถึงการทำการตลาดดูดวงออนไลน์ด้วยนะครับผมโอเค เย้ ก็ขอบคุณที่สนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับผม มา วันนี้นะครับ เราจะมาในหัวข้อที่ว่า มาดูกันหน่อยนะครับว่าแต้มบุญของคุณ ที่เคยทำมาไว้นะฮะในเรื่องใดบ้างนะครับ ที่มันกำลังจะส่งผลให้กับคุณภายใน เดือนนี้เดือนกุมภาพันธ์นะ ไปดูกันนะครับ โอเค มา ใบที่หนึ่งแต้มบุญของคุณในเรื่องใดนะครับ ที่กำลังจะส่งผลให้กับคุณภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ ใบที่หนึ่ง Temperance นะครับ โอ้โหวันนี้มุมกล้องจะแปลกๆเลยนะคุณนะครับ เพราะว่าขาตั้งกล้องพังนะครับ ผมอาจจะเปิดได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะ Temperance นะครับ คุณเป็นคนที่ ทำความสงบกับตัวเองได้นะครับ ช่วงนี้มันอยู่ในช่วงที่คุณกำลังคิดพิจารณาอยู่ในการปรับเปลี่ยนถ่ายเท เรื่องต่างๆของคุณนะครับ การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะครับ หรือ การที่จะต้อง ถ่ายเทกับสิ่งเก่าๆบางอย่างทิ้งไป นะฮะ เพื่อที่จะ หาสิ่งใหม่เข้ามานะครับ มันเลยกลายเป็นว่าช่วงนี้นะฮะ ตัวคุณเองอาจจะ อยู่ในช่วงที่ กำลังคิดไตร่ตรอง เพื่อที่จะ ปรับเปลี่ยน มุมมอง ใหม่ๆเข้ามานะฮะแนะนำว่าช่วงนี้ลองปรับเปลี่ยนมุมมองดูนะครับ มันจะมี สิ่งที่ เหมาะสมกับคุณเข้ามาในช่วงนี้ด้วยนะครับ การงานการเงินนะครับ หรือวิถีชีวิตบางอย่างของคุณอาจจะถูกถ่ายเทปรับเปลี่ยนอย่าง ไม่น่าเชื่อนั่นเองอ่ะแต่ถามว่า ผลบุญใดของคุณใช่ไหมนะฮะ ผมคิดว่ามันเป็นความที่คุณเป็นคนที่ รู้จักคิดรู้จัก พิจารณาเรื่องต่างๆนะครับ เป็นคนที่สามารถอยู่กับความสงบเป็นคนที่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนหรือทำความเข้าใจกับเรื่องบางเรื่องได้ง่ายด้วยนะฮะหรือพยายามที่จะไม่โกรธใครนั่นแหละอ่ะไปกันต่อครับ มาดูกันหน่อยว่า ผลบุญใดของคุณอีกนะครับที่ผ่านมาที่จะทำให้คุณเนี่ย ได้รับ สิ่งใหม่ๆนะครับ หรือเดือนนี้จะเกิดอะไรขึ้น The Hierophant นะครับตึงเปี้ยผมบอกเลย นะครับ The Hierophant การนั่งสมาธิสวดมนต์นี่แหละนะครับ คุณเป็นคนที่ชอบนั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนาเล่นโยคะอะไรก็ว่าไปนะฮะฝึกพลังจิตนะครับ แต่หลักๆแล้วเป็นคนมีศีลธรรมดีนะครับคุณทำให้ตัวคุณเองศักดิ์สิทธิ์นะครับ คุณเป็นคนที่มีศีลธรรมดีมีศีลห้าประจำใจมีคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะฮะ คุณเป็นคนที่เป็นครูบาอาจารย์ก็ได้นะหรือเป็นคนที่สามารถที่จะแนะนำคนอื่นได้นะครับ แต่หลักๆไพ่ใบนี้นะครับ มันหมายถึงว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่เสมอนะครับ คุณจะทำอะไรที่ไหนมันจะมีการช่วยเหลือเข้ามานะฮะแต่ที่ผ่านมา การปฏิบัติตัวของคุณก็ถือว่าดีเยี่ยมนะครับ ทำได้ดีนะครับ พูดถึงบุญอ่ะแล้ว The Hierophant ออกอ่ะนะฮะ แปลว่าตัวคุณเนี่ยช่วงนี้แรงนะครับ บุญดีนะฮะอยากได้อะไรนึกหน่อยคิดหน่อยทำบุญหน่อยก็ได้นะครับมันก็จะได้ผลลัพธ์ตรงนั้นอ่ะไปกันต่อครับ ผลบุญใดอีกในช่วงนี้นะฮะที่จะส่งผลให้กับคุณนะครับและตัวคุณเองเนี่ย ที่ผ่านมาทำบุญอะไรไว้บ้างเนาะนะฮะโอ้ย10ถ้วยนะครับ การความกตัญญูนะครับความกตัญญูกตเวทีนะครับดูแลคุณพ่อคุณแม่นะฮะ หรือคุณดูแลครอบครัวดีมากนะครับ ให้ความสำคัญกับคนในครอบครัวนะครับ ถ้าคุณเป็นคนเป็นหัวหน้าครอบครัวเนาะคุณก็จะดูแลลูกๆหลานๆของคุณคุณพ่อคุณแม่ของคุณ อย่างไม่ขาดอาหารเนี่ยโหถือมาเต็มมือนะฮะ ซื้อแบบโอ้ยอันนั้นขาดไม่ได้นี่ขาดไม่ได้พอรู้ว่าขาดปุ๊บคุณจะซื้อเติมซื้อเติมเลยนะครับ คือคุณจะ ให้ความสำคัญกับความอุดมสมบูรณ์ของคนในบ้านของคุณนะครับ ใครได้คุณเป็นสามีได้คุณเป็นสามีภรรยาเนี่ยถือว่าโชคดีมากๆเลยนะจ๊ะ <laughs> โอเคไปกันต่อนะครับดูซิว่า วันนี้มุมกล้องแปลกดีเนาะแต่ก็ มีอะไรแปลกๆใหม่ๆเข้ามาบ้างก็ดีนะครับไปกันต่อครับดูกันหน่อยว่า ผลบุญของคุณในเรื่องใดที่คุณเคยทำไว้นะครับแล้วมันกำลังจะส่งผลลัพธ์ให้กับคุณนะครับ เดี๋ยวก่อนนะอ่ะมาดูกัน โอ้ ห้าไม้เท้า ห้าไม้เท้านะครับที่ผ่านมานะครับ คุณอยู่ในปัญหานะครับ คนเนี่ยชอบแบบพูดกับคุณไม่ค่อยดีเนาะนะครับ ชอบใส่ร้ายป้ายสีคุณบ้างนะครับหรือ <coughs> เนี่ยดูหน้าแต่ละคนนะฮะเฮ้ยเอาไงวะ <laughs> นะฮะ ดูแบบว่า ต้องการที่จะ แก้ปัญหาบางอย่างใช่ไหมฮะแต่จริงๆแล้วตัวคุณเองอะที่ผ่านมานะครับ เหมือนจะมีปัญหาอยู่แต่ทีเนี้ยตัวคุณเองก็สามารถที่จะใช้ความรู้สติปัญญาของคุณผ่านเรื่องต่างๆมาได้นะครับแต่ห้าไม้เท้าเนี่ยผมมองว่าถามว่าผลบุญคุณในเรื่องใดใช่ไหมฮะ คุณเป็นคนไม่สนใจกับคำพูดคำดูถูกคำนินทานะครับคุณวางใจเป็นกลางได้ นะครับ คุณไม่เอามาคิดใส่ใจ แล้วคุณก็ให้อภัยคนพวกนั้นด้วยนะครับ มันเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับ พวกเขาร้อนก็ร้อนไปไอเราไม่ต้องร้อนกับเขาหรอกนะ ปล่อยให้คนที่เขาพูดน่ะ ให้เขาร้อนไปนะครับ เรามีหน้าที่ทำอะไรเราก็ทำให้เต็มที่นะครับ ส่วน ถามว่าผลบุญในเรื่องใดใช่ไหมฮะผมตอบว่าการที่คุณไม่ได้แยแสกับ สิ่งที่ คนอื่นเขายัดเยียดให้กับคุณนะครับปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นหรือคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบช่วยแก้ไขปัญหาให้กับผู้อื่นด้วยนะครับ ผลบุญตรงนี้มันก็เลยอาจจะส่งผลให้กับคุณในเร็วๆนี้เนาะนะฮะ1 2 3 4 4ใบแรกก็ถือว่า เป็นพลังงานที่ ดีนะฮะอ่ะไปโละเดี๋ยวผมต้องโละออกนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะ เปิดเพิ่มต่อไปนะครับ ผลบุญของคุณในเรื่องใดนะครับ ที่กำลังจะส่งผล ในอดีตที่ผ่านมาตัวคุณทำคุณงามความดีในเรื่องใดบ้างนะครับ โอ้โห นี่ไง The Hermit ออกนะครับ นั่งสมาธินะ ชอบนั่งสมาธิจริงๆนะคุณเนี่ยนะฮะ ชอบความวิเวกนะครับ เป็นคนอยู่กับตัวเอง มีความวิเวก วิโหวงเหวงอะไม่ใช่ <laughs> นะฮะ คุณสันโดษนะครับ สามารถหาความสงบให้กับตัวเองได้นะครับ บางทีคุณก็นั่งคิดพิจารณาเรื่องตัวเองว่า เอ๊ะ มันพรุ่งนี้จะเป็นยังไง เราจะทำอะไรได้บ้าง จะช่วยคนยังไง หรือเราจะทำประโยชน์อะไรได้บ้าง แต่สุดท้ายแล้วมันเป็นการสงบจิตสงบใจของคุณนะครับ การที่คุณมีสมาธิอยู่กับตัวเอง มันถือว่าเป็นผลบุญอย่างหนึ่งนะฮะ การสร้างบุญด้วยใจเนี่ยเป็นอะไรที่อานิสงส์เยอะมาก ยิ่งกว่าสร้างวัด ยิ่งกว่าสร้างพระเจดีย์นะครับ การที่คนเราทำสมาธิจนถึงขั้นจิตรวมได้ หรือมีความสงบ ยิ่งอานิสงส์ยิ่งกว่าการสร้างวัดสร้างโบสถ์อีกนะจ๊ะ โอเคไปกันต่อครับ เพราะฉะนั้นลูกดวงถ้าเกิดใครนั่งสมาธิได้ก็นั่งนะครับ เพราะว่าอานิสงส์แรงจริง ไม่ต้องเสียเงิน ไม่ต้องทำอะไรที่มันยุ่งยาก การทำบุญง่ายๆ คือนั่งสมาธิสวดมนต์นั่นเอง ไปกันต่อครับผม มาดูกันต่อว่าผลบุญในอดีตของคุณในเรื่องใดที่คุณเคยทำไว้นะครับ และมันกำลังจะส่งผลลัพธ์ให้กับคุณนะครับ Wheel of Fortune นะครับ Wheel of Fortune เนี่ยผมมองว่ามันเป็นไพ่เกี่ยวกับ ดินน้ำลมไฟ มันเหมือนว่า เป็นไพ่แห่งโชคชะตา ไพ่แห่งการปรับเปลี่ยนครั้งสำคัญในชีวิตคุณนะครับ ถามว่าผลบุญใดใช่ไหมฮะ คุณอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับ ดวงดวงเกี่ยวกับความเชื่อนะครับ แต่ผมมองว่าไพ่ใบนี้มันจะบอกกับเราประมาณว่า เพราะว่าคุณนั่งสมาธิเนี่ย การเปลี่ยนแปลงบางอย่างมันกำลังจะเกิดขึ้น โดยที่คุณไม่สามารถที่จะ ฝืนมันได้นะครับ ผลของกรรม การทำความดี อยู่ที่คุณนะฮะ คุณทำอะไรไว้ คุณช่วยใครไว้ คุณทำความดีอะไรทิ้งเอาไว้ให้กับโลกใบนี้ มันกำลังจะมาแล้วนะจ๊ะ ตั้งสติให้ดีนะครับ ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ เรื่อง สิ่งที่ผมเคยเจอนะครับ ผมว่าทุกคนอาจจะเคยเจอเหมือนกัน เวลาคน หรือพวกเราทุกคนเนี่ยอยู่ในจุดที่ บนเส้นทางใดเส้นทางหนึ่งที่เราไม่สามารถที่จะฝืนโชคชะตาได้เนี่ย นะฮะ มันฝืนไม่ได้จริงๆนะคุณนะครับ เราบังคับอะไรไม่ได้ มันอยู่เหนือการควบคุมนะครับ ใครบอกโอ๊ยอยู่ที่การกระทำมันก็ใช่อยู่นะครับ แต่ลองมาอยู่ในจุดที่ผลของมัน ออกฤทธิ์ออกเดชกับเราเนี่ย เราฝืนไม่ได้จริงๆนะครับ มันหมุนไปตามกรรมจริงๆเพราะฉะนั้นกรรมเป็นสิ่งที่น่ากลัวนะครับเพราะฉะนั้นให้ทำกรรมดีนะฮะและคุณจะได้พบแต่สิ่งดีๆนั่นเองนะจ๊ะโอเคไปกันต่อครับโอ้ย คุณงามความดีของคุณในเรื่องใดอีกนะครับ ในอดีตที่ผ่านมาที่คุณเคยทำเอาไว้นะฮะ แล้วมันกำลังจะส่งผลลัพธ์ที่ดีให้กับคุณนะครับ โอ้ The World นะฮะ คุณเป็นคนมีความสุขได้นะครับการทำให้ตัวเองมีความสุขถือว่าเป็นบุญเหมือนกันนะคุณ นะครับ ลูกดวงทุกคนครับ การที่ไม่ทำให้ตัวเองทุกการที่เราพยายามมีความสุขอยู่กับปัจจุบันนะครับ ถือว่าเป็นพลังงานบุญอย่างหนึ่งนะ ครับ แค่คุณยิ้ม มีพลังบวกนั่นแหละคือคนมีบุญมากสามารถสงบจิตใจนั้นน่ะ ได้โดยไม่ทุกข์เนี่ยนั่นแหละคือคนที่มีบุญบารมีของจริงนะครับไปกันต่อครับ ผลบุญใดอีกในอดีตที่ผ่านมานะครับ ที่ทำให้ตัวคุณ เป็นคนที่มี โอกาสในเดือนนี้นะมันจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณหลังจากนี้บ้างขอดูก่อนอดีตที่ผ่านมาทำความดีอะไรอีกนะครับ6ดาบนะครับ คุณเป็นคนที่แบบ ถ้าเกิดได้รู้จักใครแล้วนะคุณจะเป็นคนที่ให้ความเป็นห่วงเหมือนแบบความสัมพันธ์บางอย่างอะอย่างเช่นว่าถ้าคุณเลิกกับใครสักคนนะครับถึงคุณจะเลิกกันไปแต่คุณก็ยังมีความรู้สึกดีๆกับเขาอยู่หรือยังมีความเป็นห่วงเป็นใยมันเป็นความปรารถนาดีครับเป็นความรู้สึกที่ถึงจะ เป็นศัตรูเป็นอะไรก็แล้วแต่คุณก็ไม่ได้ไปคิดว่า จะต้องโกรธจะต้องเกลียดนะครับแต่ก็ไม่อยากไปยุ่งถูกไหมแต่ทีนี้มันเป็นความรู้สึกที่ว่า มันแอบมีความรู้สึกลึกๆถึงความเป็นห่วงบางอย่างครับข้างใน แต่ไพ่6ดาบเนี่ยมันตอบเกี่ยวกับ การตัดไม่ขาดกับความสัมพันธ์บางอย่างใช่ไหมฮะแต่ผมมองว่าไพ่ใบนี้นะถ้าให้ดูจริงๆแล้วอ่ะ มันเหมือนว่าคุณ เป็นคนมีความคิดดีลึกๆในใจนะจึงไม่สามารถที่จะถึงคนคนนั้นนะเป็นใครก็แล้วแต่ที่อยู่ในชีวิตคุณ เขาจะทำไม่ดีกับคุณยังไงแต่คุณก็ยังมีความปรารถนาดีกับเขาอยู่นั่นแหละโอเคครับโอ้โห มา เคลียร์ไพ่นะครับ มาดูกันต่อ นะครับ ผมจะเช็คต่อว่า อันนี้คือคุณงามความดีของคุณนะ มาดูกันหน่อยนะครับว่าภายในเดือนนี้นะครับ สิ่งที่คุณทำคุณงามความดีที่คุณทำจะส่งผลลัพธ์อะไรกับคุณบ้างนะครับ ใบที่หนึ่ง อัศวินถือไม้เท้านะครับการงานแน่นอน งานก้าวหน้าแน่นอนนะครับ คุณจะมีความสุขกับการทำงานดูรอยยิ้มคุณเดี๋ยวแบบโอ้โหสดชื่นสดใสนะฮะ ซิทธมาไม่ใช่ <laughs> นะฮะ การงานจะไปได้ดีมั่นคงเรื่อยๆนะฮะมันจะเป็นการไปแบบ สุดยอดเขาเรียกว่างานคุณจะก้าวหน้ามากๆลองสังเกตดูแล้วกันเดือนนี้นะครับ ทำอะไรให้ทำเลยนะฮะอยากทำให้ทำเพราะว่ามีโอกาสได้เงินก้อนนะคุณผมบอกเลยนะฮะ มีโอกาสได้เงินก้อนก้อนใหญ่ด้วยนะครับ หลักแสนหลักล้าน นะครับ100 ล้าน10 ล้านก็ว่าไปนะครับแต่ขอให้ได้หลักล้านขึ้นไปเนาะให้ลูกดวงทุกคนได้เงินเยอะๆนะฮะเพื่อที่จะเอาไปทำประโยชน์ต่อไป แต่ผมมองว่าเดือนนี้คุณจะได้ โชคในเรื่องของการเงินกับการงานแน่นอนการความก้าวหน้าในเรื่องของการงานมาแน่ การเงินมาแน่ความอบอุ่นสมหวังในเรื่องของครอบครัวมาแน่นอนนะครับไปกันต่อครับ สิ่งที่คุณกำลังจะได้รับภายในเดือนนี้อีกนะฮะ โอ้โห The Magician คุณเอ้ยตึงเปี้ยผมบอกเลย ความเพียบพร้อม คุณเป็นคนเก่งนะฮะ คุณมีความสามารถมากขึ้นคุณเรียนรู้อะไรได้มากขึ้น คุณจะเป็นคนที่เหมือน สามารถทำได้ทุกอย่างครับ เป็นคนที่มีพลังลึกลับในตัวเองนะฮะ คุณหยิบจับอะไรก็ดีไปหมดนะครับแต่ผมมองว่าไพ่ใบนี้มันบอกว่า คุณกำลังจะ ได้รับ สิ่งที่เรียกว่าความพร้อมในชีวิต มากขึ้น คุณจะมีทั้งเงิน มีทั้งสินทรัพย์ มีทั้งคู่ครองที่ดี มีทุกอย่างที่คุณคิดว่าคุณอยากจะมีนะครับ คุณสามารถมีได้เลยนะฮะ มันคือพลังงานบุญที่คุณเคยสะสมไว้นั่นเองไปกันต่อครับ สิ่งใดอีกที่กำลังจะเกิดขึ้นภายในเดือนนี้และเป็นรางวัลของคุณจากการทำคุณงามความดีนะฮะ ไปกันต่ออุ้ย โอ้ Queen of Wands งานเนี่ยสงสัยจะเป็นงานนะครับ งานแน่ๆ ความสุขสมหวัง การงานถ้าคนโสดเนาะก็ไม่มีคู่ก็ได้นะฮะแต่ถ้าเป็นคนที่ มีแฟนแล้วคุณก็มีความรักที่มั่นคงดี ในเรื่องของการงานแต่ผมมองว่าไพ่ใบนี้กำลังจะตอบว่า คุณจะมีความสุขมากนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของตัวคุณเอง คุณจะมีสมาธิอยู่กับตัวเองมีสติปัญญาอยู่กับตัวเองสามารถที่จะทำงานได้โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าหลังจากนี้จะมีปัญหาอะไรตามหลังคุณมาอีกนะครับ คุณจะไปได้ดีโอเคมาโละ ไปกันต่อนะครับ มาดูกันต่อนะครับเดือนนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณในเรื่องของคุณงามความดี ที่คุณเคยทำและจะส่งผลลัพธ์ใดกับคุณอีกนะครับ ใบที่หนึ่งอ่ะใบต่อไปอ๋อไม่ใช่ใบที่หนึ่งใบต่อไปสิ ไพ่บินนะครับ Queen of Pentacles นะครับการเงินอีกแล้วนะครับ ความมั่งคั่งความอบอุ่นการดูแลครอบครัวการ take care คุณพ่อคุณแม่ เนี่ยแหละมันเป็นอุปนิสัยคุณแล้วมันจะทำให้ตัวคุณเจริญก้าวหน้าได้ดีมากขึ้นขึ้นอีกนะครับ อะไรที่ดีแล้วก็ทำไปนะครับทำต่อไปไม่ต้องไปกลัวนะครับ เชื่อมั่น จงเชื่อมั่น ว่าเราจะไปได้ไกลนะครับไปกันต่อดูต่อครับ สิ่งใดอีกภายในเดือนนี้ที่คุณจะได้รับ นะครับ จากการทำคุณงามความดีของคุณที่ผ่านมานะฮะ ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีนะ ครับ Queen of ดาบ <laughs> Queen ดาบนะครับ Queen of Swords นะครับ Queen of Swords นะครับ คุณจะนิ่งมากขึ้นนะสถานการณ์ของคุณนะ กล้าตัดสินใจมากขึ้นนะครับ กล้าตัดคนที่ไม่ใช่คนที่ไม่สมควรออกจากชีวิตได้ดีขึ้นแล้วก็เป็นคนที่กล้าตัดสินใจกล้าเด็ดเดี่ยวกล้ามั่นคงกับเรื่องราวของตัวเองมากขึ้น นะครับ คุณจะอยู่บนภูเขาเอเวอเรสต์ <laughs> บนอันหนาวเหน็บไม่ใช่ไปกันต่อครับสิ่งที่คุณกำลังจะได้รับภายในเดือนนี้อีกนะ โอ้โห Judgment นะครับ การตัดสินมันออกมาแล้วนะครับจากคุณงามความดีของคุณเลยนะครับ Judgment เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ เบื้องบนตัดสินนะครับ มันเป็นความดีที่คุณทำนั่นแหละทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วแน่นอนนะครับอ่ะไปต่อมาอีกใบหนึ่งใบสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนสำรับโอ้โห King of Pentacles นะครับ สงสัยจะเจอเนื้อคู่นะคุณนะฮะแต่ถ้าเกิด มีแฟนแล้วก็เป็นคู่การเงินนะครับแต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนโสดคุณมีโอกาสเจอคนที่เขา เป็นคู่ทางการเงินเป็นคนที่อบอุ่นดูแลครอบครัวดีเหมือนคุณเลยนะครับไปต่อครับอีกใบหนึ่ง สิ่งที่คุณกำลังได้รับหลังจากโอ้ย สิ่งที่คุณกำลังจะได้รับหลังจากเอ้า <laughs> ไพ่หล่นเก่งมากนะครับ สิ่งที่คุณกำลังได้รับหลังจากนี้อีกหนึ่งใบ เด็กเหรียญโอเคโอ้ครบเครื่องเลยนะครับ ครบเครื่องเลยนะความหวังโอกาสใหม่ๆนะครับโอกาสกำลังจะเข้ามาเรื่องของการเงินนะครับ คุณกำลังจะได้รับโอกาสในเรื่องของการเงินในตอนนี้ สิ่งใหม่ๆการทำงานใหม่ๆก็กำลังจะเข้ามาด้วยนะครับโอเคไปกันต่อครับ อ่ะโละกล่องโละกล่อง เดี๋ยวรอไม้เซลฟี่ใหม่นะครับไอ้ไม้ตั้งกล้องนะครับ มา อีกสักนิดนึงนะครับ มาดูกันหน่อยนะครับว่า ภายในเดือนนี้คุณจะได้รับสิ่งใดอีกนะครับ ว้าย The Tower นะครับ การจบสิ้นกับ อะไรเก่าๆแบบกระทันหันนะครับ เตรียมรับให้ดีนะ ฮะ ขอดูหน่อยว่าจบเรื่องอะไร ก็ต้องขยายนะถ้า The Tower ออกเดี๋ยวผมชอบขยายนะครับ ดูหน่อยว่าสิ่งที่กำลังจะจบแบบกระทันหันคือเรื่องใดนะครับ เรื่องใด ห้าไม้เท้านะครับ ปัญหาที่เป็นอยู่ตอนนี้นะฮะที่ยังไม่คลี่คลาย ตอนนี้คุณอาจจะมีปัญหาบางอย่างนะครับที่มันติดชะงักตัวคุณอยู่อาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ปัญหาที่มีการ ไม่เข้าใจกัน มันกำลังจะจบในเรื่องของปัญหาตรงนั้นนะครับเพื่อที่จะก้าวข้ามไปอีกจุดหนึ่งแล้วนะครับการปรับเปลี่ยนแบบกระทันหันนั่นเองมาต่อไป มาดูกันหน่อยว่าแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณอีกหลังจากนี้นะครับ คิงวานออกนะครับเปลี่ยนเป็นเรื่องของการงานจะมั่นคงนั่นแหละโอ้ผมว่างานคุณน่าจะดีมากอ่ะอ๋อถ้างานมีปัญหานะงานจะดีแล้วนะครับ ถ้างานมีปัญหาอยู่ตอนนี้เดี๋ยวจะดีแล้วมันจะเป็นในจังหวะที่ว่างานคุณจะมีโอกาสเข้ามาทำให้คุณเป็นคนที่มั่นคงมากขึ้นการงานแบบ เป็นคิงอ่ะนะฮะเป็นราชานั่นเองไปกันต่อครับโอ้ The Sun นะครับ The Sun ออกก็แปลว่า ตอนนี้ ตัวคุณเองมีความสุขอยู่แล้วแล้วมันจะมีความสุขมากขึ้นอีกคุณคาดหวังสิ่งใดคุณจะได้รับสิ่งนั้นนะครับ โอ้ย10ถ้วยนะครับ ตึงเปี้ยความสุขสมบูรณ์นะครับ ครอบครัวคนรักคุณพ่อคุณแม่นั่นเอง โละ ไปกันต่อ นะฮะดูซิว่าคุณจะได้รับสิ่งใดอีกนะครับ เนี่ยสองใบเนี้ยนะผมมองว่า <coughs> มันจะจบเรื่องเก่าแน่นอนนะครับ มันอาจจะมีปัญหาบางอย่างที่คุณเจออยู่ตอนนี้มันจะถูกแก้ไขนะครับ ไปกันต่อครับ มา อีก5ใบสุดท้ายก็จะปิดคลิปละไอ้4ใบดิโอเค ไปกันต่อใบต่อไป อุ้ย Queen Wand นะครับเมื่อกี้ King Wand ออกเนาะนะครับไพ่คู่การงานอ่ะคุณคิดดูดินะครับ เมื่อกี้ King Wand ออกอันนี้ Queen Wand ออกนะฮะ แปลว่าคุณจะได้รับ โอกาสในเรื่องของการงานหรือเจอคู่เนื้อคู่ที่เขา มี ศักดิ์ศรีเท่ากับคุณนะครับ จะมาช่วยกันในเรื่องของการความรักจริงๆด้วยสี่ไม้เท้าตายแล้วนะครับ สงสัยจะเจอคนรักนะ ขอให้เจอคนที่เหมาะสมคนที่ดีพร้อม คนที่จะมาเสริมบารมีทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาทำนุบำรุงประเทศชาติบ้านเมืองหรือช่วยเหลือผู้คนต่อไปนะครับ มันจะได้ มีความ มีประโยชน์กับส่วนรวมกับตัวเองด้วยไปกันต่อครับ ความรักมาแน่โอ้โห Judgment ตึงเปี้ย Judgment กับสามเหรียญออกติดกันเลยอ่ะนะฮะ นะครับ จะมีคนมาสารภาพรักด้วยนะครับ แล้ว การตัดสินมันออกแล้วผมบอกแล้วว่า หลังจากนี้มันจะเป็นการวางแผนของคุณในเรื่องของการเงินแล้วนะครับ อยู่ในช่วงของการวางแผนการทำ เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายต่อไปนั่นเอง โอ้โห พลังงานดีมากนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ใครผ่านมาเจอคลิปนี้นะ ขอฝากกดติดตามช่อง The Emperor Tarot ด้วยนะครับ ใครสนใจดูดวงส่วนตัว ก็แอดมาที่ @116llif นะครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงการเงินมั่นคงการงานรุ่งเรือง ความรักสุขสมหวังตลอดไปสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า เย้ <laughs>